สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา วันนี้จะมาสอนวิธีเอาเสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนสร้างเสียงแล้วเสียงไม่ออก ผมก็ไม่รู้วิธีแก้เหมือนกันนะครับ ให้เข้าไปที่ Roblox ใน Google นะครับ หลังจากนั้นให้กดตามผมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดคำว่า create นะครับ แล้วก็ให้กดตรงแถบบนตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้กดตรงสามขีดนะครับ หลังจากนั้นกดตรงคำว่า create hub แล้วให้กดตรง store นะครับ ก็จะมาโผล่ตรงหน้านี้นะครับ ให้กดตรงคำว่า audio นะครับ หลังจากนั้นให้พิมพ์ว่า kill นะครับ หลังจากนั้นให้เลือกเสียงที่ตัวเองอยากใช้โดยกดตรงนี้นะครับ ถ้าอยากลองฟังเสียงก่อนให้กดตรงนี้นะครับ พอได้เสียงที่ตัวเองต้องการแล้วให้กดคำว่า more info นะครับ ให้กดสามจุดและกดไปที่โคมนะครับ ให้กดที่ช่องค้นหา แล้วก็คัดลอกตรงนี้ใส่ลงไปในช่องค้นหานะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนหา ไอ ดี เสียงนะครับ ถ้าเจอแล้วให้คัดลอกแล้วไปใส่ในเกมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ให้กดตรงที่ใส่ ไอ ดี เสียงได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเสกดัมมี่เลือดน้อยมาทดลองให้ดูนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ